ประเทศฟิลิปปินส์พาไปดูกันต่อเลยนะคะดูเตอร์เต้ผู้นำฟิลิปปินส์ค่ะเขามีการใช้ยาแรงขู่ประชาชนของเขานะคะบอกว่าใครที่ปฏิเสธในการรับวัคซีนเนี่ยจะถูกใช้ยาแรงด้วยการจับขังคุกรวมถึงไล่ออกนอกประเทศด้วยค่ะ
Lahat.
โดยทางประธานาธิบดีโรดริโกดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์แถลงผ่านทางโทรทัศน์ถึงชาวฟิลิปปินส์ทั่วประเทศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
Enough view Na kung sabihin mo may sakit ako, may sakit ako. Pero kung
ย้ำการเรียกร้องของรัฐบาลฟิลิปปินส์นะคะให้ประชาชนรีบไปรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ขู่เลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ยอมฉีดจับขังคุก ดูเตอร์เต้ยังไล่คนที่ไม่ยอมฉีด
Uh, that could prevent me from exercising the powers of the president.
วัคซีนให้ออก ไปจากฟิลิปปินส์ระบุว่าตราบใดที่ยังอยู่ในประเทศนี้ทุกคนมีสิทธิ์ติดเชื้อจึงเป็นเหตุผลค่ะว่าคุณต้องฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันคนรอบข้างดูเตอร์เต้ยังขู่จะให้เจ้าหน้าที่ไล่จดชื่อทุกคนที่ไม่ยอมฉีดด้วยดูเตอร์เต้ยังกล่าวต่อไปด้วยนะคะว่าอย่าบังคับให้เขาต้องทำ เช่นอย่างที่
Eventually, the,
พูด
the COVID
และย้ำว่าขณะนี้ ประเทศชาติกำลังเผชิญ
Kaya ako nag,
กับวิกฤตการณ์
kaya ako nakaka-swing
นี่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินของชาติคุณก็เลือกเอาเองว่าจะยอมฉีดดีๆหรือจะให้ผมส่งคุณเข้าคุกดูเตอร์เต้กล่าวด้วยว่าเขารู้สึกโมโหมากที่ชาวฟิลิปปินส์ปฏิเสธการฉีดวัคซีนทั้งที่
ng golf. Club. Me to,
รัฐบาลต้องการมอบสิ่งที่ดี
if you want me to die early, you must pay harder.
ที่สุดให้แก่ ประชาชนและประเทศชาติ
Actually,
ฟิลิปปินส์เริ่มฉีดวัคซีนต้านโควิดให้แก่ประชาชนตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาฉีดไปได้กว่า แปด ล้านคนแล้วนะคะฉีดเข็มแรกไปมากกว่า ห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่น คนฉีดครบ สอง เข็มแล้วกว่า สองล้านเก้าพัน เก้าแสน คนนะคะ โดยฟิลิปปินส์ตั้งเป้าฉีดวัคซีน ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะก็ไม่แผ่วเลยค่ะสำหรับดูเตอร์เต้นโยบายยาแรงตลอดเลยนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ ถ้าท่านไม่อยากพลาดการติดตามข่าวสาร รวมถึงชมแบบสด ๆ นะคะ สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ในการติดตามนะคะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ละค่ะ